Three, two, one.
พี่น้องเอ๋ย คันสิเที่ยวทางไกลให้หาฮ่มบังหัว คันสิเที่ยวทางไกลไถถงให้มีพร้อม คันสิเที่ยวทางเวิ้งให้หาทิงบั้งใหญ่ คันสิขึ้นต้นไม้ให้หาทางแม่นป่องลงซั้นแล้วซั้นแล้ว ทิงว่าไว้บั้งใหญ่คือโตเฮา วัฏฏะสงสาร ถึงนิพพานสังไกลคือทางเยิน บุญควรสร้างกุศลแฮให้คิดหำ ทางสิไปหน้าพุ้น สางมากว้างกว่าหลังแท้น้อ แท้น้อ ศีลนั่นเป็นฮ่มกั้ง คันยูใหญ่บังหัว ทานนั่นคือเสบียงไถถงให้หาไว้ แม้นสิไกลยาวเยิน ภาวนาตักน้ำใส ถึงสิไกลปานใดกะบ่ย้าน ทิงบั้งได้ตื่มเต็ม บั้งบ่ได้ตื่มน้ำ บุญสิขาดเขินบก เดินบ่ถึงทางไกล ไถถงกะเบิดสิ้น คือศีลบ่มีพอน้อย ทานบ่มีพอน้อย ภาวนาท้อก้อยบ่เคยโอ้อาวหา เลยสิตายคาถ้ำ บ่เห็นธรรมพระเจ้ากล่าว เสียงพระเว้าจ้อยจ้อย หูน้อยบ่เงี่ยงฟังซั้นแล้วซั้นแล้ว พี่น้องเอ๋ย มือ 10 นิ้วคุลูคีรี คือกล้วยหน่วยหวี กราบคารวะอีพ่ออีแม่ เฒ่าแก่บ้านเฮา อ้ายชายพายยาม น้องนุ่งถุงปุ๋ย สู่คู่สู่คนครับผม ครับผม สำหรับมื้อนี้ครับ ผู้ข้าบ่าวอีสานไกลบ้านครับ กะมีโอกาสนำสาระดีๆ มาเว้ามาจากับพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผู้ข้ากะสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดบ่อดักแมลงนะครับ เพื่อเป็นแหล่งโปรตีนทางธรรมชาติสำหรับเลี้ยงไก่พื้นเมืองนะครับ พี่น้องก็สิได้ประหยัดต้นทุนค่าอาหารนะครับ โดยตัวอย่างที่พี่น้องเห็นนะครับ ผู้ข้าได้ขุดบ่อดินนะครับ ขนาด 3 คูณ 5 เมตรนะครับ หรือมีพื้นที่ประมาณ 15 ตารางเมตรครับพี่น้องครับ จากนั้นครับ ผู้ข้าก็สิใส่แกลบเข้าไปประมาณ 3 ถุงปุ๋ยนะครับพี่น้อง เทลงไป แล้วก็ยามมื้อ แลงนะครับ เฮาก็สิเปิดน้ำนะครับ ใส่แกลบหรือรดน้ำให้มันเปียกครับพี่น้องครับ จากนั้นก็พอยามมื้อคืนนะครับ แมลงต่างๆก็สิมาอาศัยนะครับ อยู่ในแกลบ พอตอนเช้าไก่นะครับก็สิมาคุ้ยเขี่ยจิกกินอาหารนะครับ ก็สิได้พวกแมลงต่างๆเป็นแหล่งโปรตีน ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องนะครับ ประหยัดต้นทุนค่าอาหารได้เลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวิธีการนี้นอกจากสิได้แหล่งโปรตีนทางธรรมชาตินะครับ เป็นประโยชน์ที่หนึ่งแหละครับพี่น้อง จากนั้นนะครับ พี่น้องก็ยังสามารถเอาแกลบเก่านะครับ ที่ไก่เขี่ยเนี่ยครับพี่น้อง ไปใส่เป็นปุ๋ยนะครับ สำหรับเพาะปลูกต้นไม้หรือเอาไปใส่ต้นไม้ได้เลยนะครับ โดยวิธีการนะครับ เฮาก็สิทำการเปลี่ยนแกลบเนี่ยพี่น้อง ทุกๆ 2 อาทิตย์นะครับ ทุกๆ 2 อาทิตย์ไก่ก็สิเป็นผู้มาเขี่ยแกลบคุ้ยจิกกินนะครับ หาแมลงกินนะครับ แล้วจากนั้นไก่ก็สิมีการถ่ายมูลต่างๆใส่นะครับ ก็ส่ำว่าพี่น้องเฮ็ดปุ๋ยหมักโดยธรรมชาตินะครับ ถ้าพี่น้องนะครับนำแกลบที่ออกจากบ่อของเฮานะครับ มาใส่นะครับ มาใส่ต้นไม้นะครับ หรือเอามาเพาะชำต้นไม้นะครับ ก็สิเฮ็ดให้ต้นไม้นะครับ เจริญงอกงามได้ดี จั่งตัวอย่างนะครับ ที่พี่น้องเห็นผู้ข้านะครับ ก็เอามาเพาะชำต้นไผ่ลองเบิ่งนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ ต้นไผ่ก็เจริญงอกงามได้ดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นครับพี่น้อง ผู้ข้านะครับ ยังเอาแกลบเก่าเนี่ยครับ ไปเพาะชำต้นบักพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็ลองติดตามผลนะครับ ปรากฏว่านะครับ ได้ผลเป็นอย่างดีเลยครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นต้นไผ่หรือต้นบักพร้าวน้ำหอมนะครับ ก็มีการเจริญงอกงามได้เป็นอย่างดีนะครับ กะลองฝากพี่น้องป้องปาย ลองเอาไปพิจารณา ลองเอาไปเฮ็ดลองเบิ่งเด้อครับเด้อ นอกจากพี่น้องสิได้ประโยชน์นะครับ ในการได้โปรตีนทางธรรมชาติจากแมลงนะครับ ในการเลี้ยงไก่พื้นเมืองเฮาแล้วนะครับ พี่น้องยังได้ประโยชน์นะครับ ในการได้ปุ๋ยหมัก โดยใช้ไก่เป็นผู้ผลิตปุ๋ยให้เฮาอย่างดีเลยทีเดียว และอีกนะครับ วิธีการหนึ่ง ถ้าหากพี่น้องสามารถหาหลอดไฟนะครับ สำหรับในการล่อให้แมลงนะครับ ตกลงมาในบ่อของเฮาได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี เนื่องจากว่านะครับ กะแมลงก็สิได้มาร่วมโตกันได้หลายขึ้นนะครับ ไก่ก็สิมีแหล่งโปรตีนได้หลายขึ้นคือกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะ ไว้มีโอกาสจั่งพบพ้อกันใหม่ บ่อยากไกลจากหน้า เวลาหากมาไล่ บ่อยากไกลจากพี่น้อง เวลานั้นแฮ่งไล่มาครับ ไกลขอให้ไกลแต่บ้าน ฮั้วไฮ่นาสวนเด้อครับเด้อ ไกลขอให้ไกลแต่มวลหมู่เฮือนกับเล้า ส่วนว่าวาจาเว้าสองคนเฮาอย่าได้ห่างต่างคนแม่นสิอยู่ต่างบ้าน คำเว้าอย่าห่างกัน สุขีมั่นเสมอมันเครือแก่ เทิงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าคู่สุคนครับผม ครับผม เว้าจบเบิดเวลาสิ้นผาดบาใดย่างลัดทงไวๆเมือหิจาก ไว้มีโอกาสจั่งมาพบมาพ้อกันใหม่ ด้วยความฮักแพงกราบคารวะสู่คู่สู่คนกราบสวัสดีครับ